Flair ห้าสิบแปด plus สอง ครับผมโอ้โหเฮ้ มา unbox กันเลยครับผม ถึงหน้าตากล่องจะเหมือนกับ Plus ธรรมดานะ แต่ด้านในไม่ธรรมดาแน่นอนครับ แน่นอนอยู่แล้วคุณซื้อมาปุ๊บ คุณจะได้เป็น Flairista Now นะครับผมโอ้เฮ้เอ้าคู่มือเฮ้ยอย่างน้อยก็มีบวกสองนะ ก็รู้กันอยู่แล้วไม่ยอมอ่านกันนะนะ โอ้เฮ้ก็มาดูคลิปครูเก้ได้เลยนะครับผมโอ้เฮ้เอาจัดไปอืมอย่างเร็ว โอ้โหเฮ้ มาแล้ว อะไรที่เปลี่ยนไปครับมาดูใกล้ๆนี้เลยแปวโอ้โหเนี่ยเอามาชาร์จมือถือหรือไง หม้อแปลงเหลือเท่านี้แล้วครับ ดูทีละตัวก่อนนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ ด้ามชงแน่นอนอยู่แล้วพักสกรีนเหมือนเดิมแน่นอนนะฮะ เกจไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ อุปกรณ์ข้างในอ่ามาดูเฮ้ยมีอะไรเพิ่มขึ้นมา น่าจะเป็นที่เก็บสายอ่า ว่าแยกมันตรงนี้ก่อน ดูซิกระจกเปลี่ยนหรือเปล่า กระจกเหมือนเดิมครับผมอ้าวสิ่งนี้นะครับที่เปลี่ยนผมจะบอกเลย มีหลายคนไม่รู้นะ ตรงนี้ครับ ปึ๊บ ด้านนี้ของตัวล็อกเกจครับ มันเปลี่ยนด้านครับ อ้าว ไม่ใช่แค่ plus ทู นะ ตั้งแต่ตัว plus และรุ่นหลังๆก่อนที่มันจะเปลี่ยนนะ มันเปลี่ยนเป็นตรงนี้ครับ นี่มาดูใกล้ๆเลย เห็นไหมครับ ร่องจะอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านเดียวกันแล้ว ประกบตรงนี้ได้เลย แต่ก่อนต้องเอียงเข้าไปข้างในด้านข้างนะทำให้ไม่ค่อยสะดวกใส่ยาก แต่ณตอนนี้ถามว่าใส่ง่ายไหม ก็ไม่ได้ง่าย คุณก็ต้อง <laughs> มีความชำนาญในการใส่ด้วยนะฮะ ระดับหนึ่งนะครับผมนี่อ้าว แต่ก็น่าจะง่ายกว่าเดิมนะมาสอดเสิร์ชนะ ยาก อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อน มาดูชั้นที่สองนะครับผม ขึ้นมาปึ๊บปะแวว นี่ มีปลั๊กแปลงด้วยนะครับผม นี่ คุณก็แปลงปลั๊กได้ด้วยนะครับ เสียบตรงได้เลยนะฮะ หรือว่าคุณเสียบอย่างนี้ก็ได้ เป็นไง เชด โคตรเท่อ้าว นี่แล้วนี่เลยครับ สิ่งที่ ไม่เหมือนกับเจนเก่าแน่นอนสำหรับ plus นี่เลยครับผม โคตรดีครับ เป็นแผ่นไม้ที่จารึกเอาไว้ว่า Flair ห้าสิบแปด บวก สอง นั่นเอง หรือ Flair ห้าสิบแปด plus สอง ครับผมโอ้ย แล้วก็สามารถ preheat ได้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ สายเสยก็เก็บไว้ในนี้แล้วดูงามซะก่อน โคตรดีนะครับท่านผู้ชม นี่แต่ด้านล่างคุณดู สายมันก็จะซ่อนอยู่ในนี้หมดเลย อันนี้แล้วแล้วแต่คนชอบแหละชอบไม่ชอบก็ แล้วแต่นะครับ เพราะว่า gen ต่อไปไอตัว plus ธรรมดาอาจจะไม่มีแล้ว ซื้อเก็บไว้สองสองตัวนั่นแหละดีที่สุด อย่าเก็บไว้ทั้งสองคนโอ้เฮ้เอ้า ดูซิว่าแกะได้ไหมอ้าวตัวนี้แกะได้ด้วยนะ เนี่ยมันเป็นปลั๊กแบบนี้ครับ ก็ต้องระวังเรื่องน้ำเรื่องอะไรด้วยนะบางคงจะไม่ได้แบบแซะเข้าไปถึงขนาดโอ้โหรุนแรง บางคนล้างบาร์แบบสาดน้ำนี้เลยก็คงจะไม่นะก็ดูแลเรื่องทรงเรื่องสายหน่อยแล้วกันเพราะว่าสายทั้งหมดมันอยู่ข้างล่างนะครับ ดูเห็นสายไฟหมดเลย นะครับชอบไม่ชอบแล้วแต่ตัดสินใจเลยเพราะว่าที่โอกาคาเฟ่ก็มีขายทั้งสองรุ่นครับผม ตอนนี้กลายเป็นไม่รู้ว่า plus ธรรมดาจะกลายเป็น limited แล้วหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้ ใครอยากจะตามเทรนด์ก็มาซื้อได้เลยที่โอกาคาเฟ่แล้วก็มีโปรโมชั่นในการเรียนการสอนด้วยนะฮะจัดไป อ่ะแล้วก็แน่นอนครับแทมครับเหมือนเดิมครับผมสวยงามนะฮะ แล้วก็ถาดยางครับสิ่งที่ไม่อัปเกรดเลยเหมือนเดิมก็คือตรงนี้ครับเห็นไหมยังไม่ทำอะไรเลยเป็นรอยซะแล้ว ยางตรงเนี้ยมันจะพับสองสามทีมันก็หลุดแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามาซื้อที่โอกะจะมีแผ่นยางตรงนี้ให้พิเศษไม่ให้ทับเครื่องเป็นรอยนะครับซื้อได้ที่โอกะเท่านั้นน่ะถึงจะแถมโอ้ย มาเริ่มประกอบกันนะครับผมเอาเครื่องมันออกมาตลอดเลยครับหัวใจสำคัญของมันนี่วางไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้อย่างดี ด้ามชงนะครับไม่ใช้ครับผมเผื่อขายในอนาคตนะเราใช้นมคอดีกว่า อ่ะเอาเกจออกมาครับผมอ่ะเข้ามาเลยครับผมสุดแล้วเรียบร้อยกรึ๊บก็สุดอย่างนี้ครับบิดกลับมาสักสองรอบนะครับ ประมาณนี้ อย่าให้มันแน่นเกินไปถ้ามันแน่นเกินไปแล้ว เกจมันจะไม่ขึ้นนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วแล้วก็เกจมีปัญหาก็เคลมได้เลยอยู่ในประกันนะครับอ่าคราวนี้เรามาประกอบที่ฐานกันครับผมมาครับผมนี่ ก็เตรียมน็อตก่อนเลยนะฮะมามาดูของในถุงใกล้ๆกัน อ่ามีแค่นี้เดี๋ยวแยกแยกกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะมีตัวเล็กด้วยตัวเล็กก็เป็นยางตรงนี้ อันเล็กอันหนึ่ง ส่วนตัวนี้จะอยู่ข้างในเกจตรงนี้อ่า ส่วนตัวนี้จะอยู่ในวาล์ว plunger ในนี้หนึ่งตัวนะครับ จะเป็นตัวที่เสียก่อนเพื่อนเลยก็คือตัวนี้ นะครับ และถ้าสมมุติว่ายางมันหมดแล้วก็ขาดอีกก็ไปซื้อได้ที่ J Coffee นะครับผมมาครับประกอบฐานครับ เอาแผ่นยางมานะครับถ้าไม่มีแผ่นยางก็ใช้โฟมของมันเองก็ได้นะอย่าลืมนะครับตัวนี้ครับผม ใส่เข้าไปในนี้เลยนะฮะแต่เอาสวยๆนะมีด้านนี้ด้านที่มันมนๆกับมีด้านนี้ที่แบบเหลี่ยมๆแล้วแต่ชอบแล้วกันนะฮะใส่ได้สองข้างเห็นไหม โอเคเอาด้านนี้แล้วกันด้านสวยสุดต้องจับอย่างนี้แปะอย่างนี้ แล้วค่อยดัดเข้าไป โอเคแล้วก็น็อตยัด ถามว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ไหมก็น่าจะได้นะก็แค่ไม่มีหงอนอันนี้ออกมาเองก็เก็บเอาไว้แต่ว่ามันมีมาให้แล้วก็ใส่ให้มันเต็มแล้วกัน มันจะได้เก็บใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราหมุนแน่นไปเลยเดี๋ยวมันจะเบี้ยวนะฮะเนี่ยแกนตรงนี้เห็นไหมมันขยับได้เราทำให้มันตรงๆแล้วเราก็ค่อยดัดมันเข้าไปอย่าลืมล็อกตรงนี้ด้วยเขามี ตัวหกเหลี่ยมมาให้นะ นี่นะครับ พอมันแกลกเสร็จเข้าไปแล้วนะฮะให้โลโก้ตรงกลางพอดีนะครับแล้วคุณก็หมุนล็อกด้วยอย่าลืม ทุกครั้งเอาให้แน่นเลย โอเคเรียบร้อย ตรงไหมโอเคตรงแล้วก็ดัดให้มันแน่นขึ้นเลย ค่อยๆทำซ้ายขวาให้น้ำหนักมันเท่าๆกันนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมแล้วก็จัดการเรื่องฐานให้ตรงด้วยนะฮะเรียบร้อยนี่อ้าวมาดูตรงเป๊ะนะครับ คราวนี้มาใส่สายด้านหลังกันครับผม ก็จะต้องเวนี้เลยนะฮะล็อกเข้าไปนี่ก็จะเก็บสายได้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ อ่ะเป๊ะเวอร์ ที่เก็บสายครับส่วนตรงนี้ก็หม้อแปลงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดเครื่องใช้เวลาที่มัน heat preheat อ่ะนานขนาดไหนเดี๋ยวมาจับเวลากันครับ อ๋ออ๋อนี่นะครับ แมปโอ้โหระบบไฟฟ้ามันเยอะแยะไปหมดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะเจอปัญหาแล้ว สั้นไป <laughs> โอ้ ก็ ต้องแนวแบบเก็บสายเนาะขึ้นมาเก็บสายขึ้นมาจากบาร์แล้วก็เสียบปลั๊กใกล้ๆเลยเนี่ยเพราะถ้าเทียบกับอันเก่าแล้วมันก็จะมีหม้อแปลงด้วยแล้วก็ยาวเข้าไปได้อีกตอนนี้ก็เผื่อเรื่องปลั๊กสามตาปลั๊กรางด้วยแล้วกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า preheat ได้นานขนาดไหนนะครับจัดไป มาเดี๋ยวเรามาจับเวลากันดูนะฮะ เสียบปลั๊กปุ๊บจะเราเดี๋ยวค่อยกดกันนะครับผม ดูนะเอาสามดวงนะครับหนึ่งสองสามครับผมไป ลองดูว่ามันจะเต็ม ค้างที่กี่นาทีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาจับเวลากันนะครับสูงสุดของมันอ่ะอ่ะเสียงดังพอดีเลยก็อยู่ที่สี่นาทีห้าสิบ ก็ร้อนสุดของมันก็คือเก้าสิบห้าองศานั่นเอง เคยลอง test กับน้ำแล้วคือน้ำเปล่าเราก็ใส่ไปเลยแล้วรอให้มันเดือดให้มันถึงเนี้ยมันเดือดได้ร้อยองศาเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าแช่ยางไว้นานดีกว่าแนะนำว่าถ้าลูกค้าไม่มาปรับให้มันเหลือไฟดวงเดียวดีกว่าอย่างเงี้ย เนี่ยมันกดลงมาได้เลย พอพอเสียงมันตืดเสร็จมันก็คือมันเปลี่ยนนะครับ เนี่ย แต่ละช่วงนะครับอ่ะเนี่ยเบอร์สอง ก็แปดสิบห้าองศาเบอร์ที่สองก็เก้าสิบองศาแล้วก็เก้าสิบห้าแต่ละตัวใช้กาแฟต่างขั้วครับ มาเรียนเถอะ จบ